รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครธรรมนำชีวิต สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ขจัดคราบแวนิช ดำและสาแก๊งตกทองกำลังวางแผนกันในการที่จะหลอกล่อเหยื่อที่เดินผ่านไปมา ให้จ่ายเงินให้กับพวกเขา โดยอาศัยความโลภของคนเป็นหลุมพราง
หนูไม่กล้าหนูกลัว
โธ่ถ้าเกิดแกไม่กล้ากลัวแล้วเมื่อไหร่จะเป็นงานวะ มาแล้วเร็วสิ
พี่หนูไม่กล้า
ไม่กล้าได้ไปสิ เอ้าโถเฮ้ยไม่กล้าได้ไงมันหยิบทองไปแล้ว อย่างนี้จะเป็นมืออาชีพได้ไงวะเนี่ยไม่กล้าเลี้ยงเสียเข้าสุกจิ๊บเป๋งเลยโห เฮ้ย เดี๋ยวฉันจะพาไปดูรุ่นพี่แก ไป ดูแกดู
คุณคะ
มีอะไรคะ
คือฉันเห็นคุณเก็บทองได้อะค่ะ
อ๋อทองของคุณเหรอคะ
เปล่าค่ะ แต่ว่าฉันก็เห็นทองนี้เหมือนกันนะคะ คือว่าฉันว่าเราน่าจะแบ่งกันนะคะ
เออ
เอาหน่าแบ่งกันเถอะ
ฉันว่าทองมันไม่ใช่ของเรานะ เอาไว้ให้ตำรวจตามหาเจ้าของดีกว่านะคะ
อย่างโง่น่ะ ทองที่คุณเก็บมาไม่ต่ำกว่า2 บาท เงินหมื่นเลยนะคุณ
เออแต่เจ้าของเขาอะอาจจะเดือดร้อนอยู่ก็ได้นะจ๊ะ
คนทำทองหล่นขนาดเนี้ยไม่เดือดร้อนหรอก เอาหน่า ไม่มีใครเห็นแน่ๆ คุณให้เงินฉัน5,000ที่เหลือกำไรคุณน่ะหน่อเลย
ฉันว่าไปตำรวจดีกว่า ของมันไม่ใช่ของของเรา ฉันว่าฉันไม่ให้ตำรวจนะจ๊ะ
มันไม่เห็นเหมือนมืออาชีพเหมือนที่พี่ว่าเลยอะ
ปะโถเอ้ย คนเราอ่ะมันก็มีผิดพลาดกันบ้างดิวะ นางเนี่ยมันไม่โลภเหมือนกับใคร ไม่น่าเชื่อเลยบนโลกใบนี้ ยังมีคนไม่โลภ โอ้
ในชีวิตของคนเรานั้นก็มีการได้กับการเสีย และการได้การเสียนั้นจะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความชอบธรรม เสียโดยชอบธรรมได้โดยชอบธรรม จากเรื่องเหล่านี้เราก็เป็นเรื่องที่ได้เห็นได้พบกันอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราไม่โลภแล้วก็จะให้ความสวัสดีทั้งตนเองและผู้อื่น เป็นการสร้างสถานภาพที่ดีและตัวอย่างที่ดีให้เกิดขึ้นกับสังคมอันนั้นโบราณท่านจึงให้คติเตือนใจอยู่เสมอว่าโลภนักมักลาภหาย โลภนักมักตัวตาย แต่ถ้าผู้ใดก็ตามกำจัดความโลภอันนี้ออกไปเสียแล้วให้ถือความถูกต้องและความยุติธรรม ผู้นั้นก็จะไม่เป็นอันตรายและไม่ทำผู้อื่นให้ได้ช่องในการที่จะประพฤติชั่วทำชั่วต่อไป ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจงยึดถือความพอประมาณความพอเพียงและความพอใจความไม่พอใจจนเป็นคนเข็นพอแล้วเป็นเศรษฐีมหาศาลจนทั้งนอกจนทั้งในไม่ได้การ ควรคิดอ่านแก้จนเป็นคนพอถ้าทำได้อย่างนี้เราก็ไม่เกิดความโลภเมื่อไม่เกิดความโลภสิ่งที่จะเป็นอันตรายหรือสิ่งที่จะทำให้เราเสียความยุติธรรมก็ไม่มีคนที่ไม่โลภนั้นอยู่ที่ไหนก็เป็นสิริมงคลที่นั่นถ้าเราไม่โลภแล้วก็จะให้ความสวัสดีทั้งตนเองและผู้อื่น